ส้มโอหวานหมูยอเด้งแต่ก็เซ็งเพราะใจยังว่างนะ สนใจมาเติมเต็มไหมคะ เติมความแซ่บกันสักหน่อยกับส้มโอโบราณหมูยอ เริ่มจากหั่นหมูยอเด้งๆชิ้นพอดีคำ ใส่ลงหม้อในน้ำเดือด ต้มให้พอสุก บอกเลยยำส้มโอโบราณจานนี้มะพร้าวคั่วหอมๆคือ the best หวานเปรี้ยวเผ็ดมันกลมกล่อมกำลังดี ปรุงรสด้วยน้ำตาลทรายพริกเผา กะทิ พริกป่น ถั่วลิสงป่น ผักชีฝรั่งซอย และเพิ่มความเผ็ดซีดอีกนิดนึง ด้วยพริกสดซอยใส่ลงไป นำส้มโอ หมูยอ มะพร้าวคั่ว กุ้งแห้ง ปลากรอบ เทผสมคลุกเคล้าให้เข้ากัน ชิมรสตามชอบ พร้อมเสิร์ฟใส่จานเลยค่ะ ขนาดยำส้มโอยังคู่ใบชะพู แต่ตัวหนูไม่มีคู่ได้ไงอะเคียงใบชะพู หรือจะห่อกินคู่กัน แบบเมี่ยงคำก็สดชื่นเคี้ยวเพลินนะคะ กดติดตาม vassana ไว้ด้วยนะ จะได้ไม่พลาดความน่ารักทุกวันนะคะ